เชี่ยเอาแล้วเอาแล้ว เอาว่าวไปหนึ่ง หม่องโป๊ะเรียบร้อยโอเวอร์ลงหนึ่งยังไงจังหวะนี้สาบไปสาบไปหันลุดโดนฟาดเราสองทียังไม่ล้มอะแล้วนี้โอเวอร์ลงไปสองยังไงแล้วโดนโตลุมอยู่แล้วมีการปั๊มแทงเกิดขึ้นแล้วแทงไปตู้แทงเราไปหนึ่งจังหวะนี้โอเวอร์ อัพอัพ ไปป่ะชมไอ้ดอก
ฮะ เบิกรถไปไหนไม่มีกูไม่มีรถแล้วนะ
ผมชอบเสียงรถคันนี้ชิบหายเลยว่ะ
ไปรถสี่เลยไหม
ไปไปเหรอ
ไปไหนวะ
ไอ้ดอกไปเร็ว
แอร์ดรอป
เออไปดิไปเออไป เดี๋ยวกลับมางัดบ้านต่อ งัดร้านได้ยังวะ
ได้
กูอยากสลับกูอยากสลับทะเบียนรถว่ะไอ้เหี้ย
ต้องลองไปดู เอ้าสวยอยู่นะ
จะเอาไปไว้นีออนอะไร
อ๋อ
ไม่รู้ทำได้เปล่าเสียเงินก็ได้
ทรงเหมือนอาสามสองจิ๋วอะ
ตอนนี้มันก็ซิ่งกันนะเว้ย
แรงเอาจริงอะถ้าจูนดีๆนะสามสองเลยเว้ย
เออ ทำเป็นเปล่า
ทำเป็น
เป็นเป็น
มีไฟอะไรวะ
เมื่อกี้กูเห็นไอ้ดอกมันเป็นไฟแบบแฟร์กันอะ แล้วมันก็ดับไปแล้วตอนเนี้ย
ก็ก็ก็ตอนแรกไงมันเพิ่งตกไง
อ๋อเพิ่งเคยเห็น
อ้าวอันนี้ใครอะ
วิลลี่
พี่บาวสวัสดีครับพี่ลี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีน้อง
ครับ
เราอย่าเพิ่งนัวกันก่อนไหมล่ะเอางั้นเอางี้ไหมเอา
แต่นั่งดูนั่งดูแค่นั้นน่ะแต่นั่งดู
ไม่เราอย่าเพิ่งนอนกันก่อนโอเคไหม
ก็สุดท้ายเหมือนเดิม พวกกูอะ
สุดท้ายเหมือนเดิมถ้าพี่ล้มผมเอา เอ ดี ปั๊มพี่โอเคปะเหมือนเดิม
เหรออยู่ airdrop มาเลย
มามามาดับมาดับมาเลย
เดี๋ยวนี้พวกโอเวอร์มันเยอะมากเลยเว้ยเข้าเยอะทุกวัน
เยอะมันเอาปืนเล่นด้วยตอนเนี้ย
ลูกลูกบ่ายกับลูกห้าโมงของเขาเลยพี่
ใช่เหรอ
โชค
ห้าทุ่มของเขานะ
โชค
เขาเยอะทุกเวลาเลย
อ่านุ่นหมอนี่หวะ
เชี่ย
แต่มันไม่ไหวกับขวานวิวสารพี่หรอกถูกไหมล่ะ
พี่ไม่ได้มาเลยวันนี้พี่มาเล่นสนับน้องพี่มาต่อย วันนี้พี่มาต่อยน้องพี่ไม่ได้มาฉอก
โคตรหน่องเลย
ลูกขยับไปดิ
ไอเลสทิม
รอรอไอ้เลสอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวกูเดี๋ยวบอกให้กูทิมคนเลยนอนนานแน่
Microphone muted. Microphone activated.
นี่คาเมลอนตีกับมาเจนต้าเหรอ ในทวิตอะ
สองคู่อ่ะวันเนี้ย แดงเจรักับไซยาไนท์
คนหนอ
แต่มามาเจนต้า
โอ้แก๊งไหนวะเนี่ยสวอนปะ
แต่คาเมลอนคนเขาเยอะดิดิ
เออสวอนก็อื้ออยู่นะเมื่อวานอ่ะ เราเข้าเขาตาม
โต้เพื่อนรักเราอยู่ข้างหลังโต้เพื่อนรักเราอยู่ข้างหลัง
เจ็ดสิบแปดไม่เหรอ
แปด
เพื่อนรักเราอยู่ข้างหลัง
เขาเอาปืนมายิงเราด้วยนี่
โอ้มาแล้ว
ยิงยิงยิงกลับเมื่อคืนเขายิง
ของเขาแลเยอะนะซัฟเฟอร์
ไอ้ตรงบอกให้กูไปอุ้มเสียไงเมื่อคืน
กูอยู่เอดอป
เอ้า ไม่ใช่พี่บังเหรอวะ
ใช่
พี่ขับไปหาไอ้แซมดิ
ที่ไหนอะทำที่ไหน
ใครอ่ะ
เสียงไม่เหมือนเดิม
อยู่ตรงที่เราดีวะ
ไม่มันหาที่ก่อนตรงนั้นมันเลยมันต่ำไงพี่เราอยู่ตรงนี้ดีกว่า แอบมองดีกว่าใกล้ไปปะวะใกล้ไปปะผมว่า
พี่หมดแล้วผมไม่เล่นนะ
ไม่มึงเล่นก่อนพวกกูแค่นั้น
ไม่ไหวพี่เล่นก่อน
โดนจองว่ะนี่นี่มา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 นี่
ให้พวกเขาหมดก่อน
ใช่ใช่เหมือนเดิมเหมือนเดิมคุยแล้วคุยแล้ว เราสุดท้ายเหมือนเดิมเราตัวบอก
พี่พี่รีจำตรงนี้ได้เปล่าสองต่อแบบสองแก๊ง
เออรอเฮียอะไรอะฮัลโหล
พี่บิลลี่คะ
ครับว่าไง
เบิก แบ็คไว้ไปเบิกตอนไหน
เคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้วเมื่อกี้เลยเข้ามาเคลียร์แล้ว
ใครอะคะ
ไม่รู้ชื่ออะไรครับแต่เขาเดินมาจ่ายแล้วเขาบอกขายปลาหมึกอะลองถามดูคนในแก๊งใครไปขายปลาหมึกมาล่าสุด
ขายปลาหมึก
ใช่
มันมีปลาหมึกด้วยเหรอคะ
มีไม่รู้เลยเลยเหรอเนี่ย
ไม่รู้เลยค่ะ
ลองถามดูครับ
เป็นผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้ชายครับเอ่อ ผมสีอะไรวะลืมด้วยเมื่อกี้ เขาขับร้อยยี่สิบโลสีออกเขียวๆอะ ลองถามคนในแก๊งดูว่าเขาใครมาเบิกแต่เขามาเคลียร์แล้วเขามาจ่ายแล้วอะ
เมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนประเทศเปิดเลย
โอเคค่ะ
โอเคครับ ส่วนใหญ่โอเคดูเรื่องน้องแบงค์เดี๋ยวว่ากัน
เป็ดเขาตีกันบนเกาะเหรอ
เห็นว่าครับ แต่พูดตรงๆพื้นที่ในเกาะเขาพอๆพื้นที่ในเมืองที่เขาวงไว้รอบที่แล้วนะ แต่แค่มันมันมันแบบมันไม่เออไม้ไม่เปรียบเว้ย ยังก็ต้องพกไม้ไปอ่ะผมบอกเลยต้องมีไม้ติดตัวไปอ่ะ
เชี่ยเยอะจัดเลยอ่ะ
NTR ก็มาเล่นทุกรอบเลยนะพี่ ไม่มีรอบไหน
ไอ้ง่ายอ่ะ airdrop อะสองแก๊งเนี่ยหวดกันทุกรอบ
เชี่ยโนโตโคตรเจอรี่อ่ะเอ้ยใช่วะขวาน่ะ
ขวาโนโตซ้ายโอเวอร์
โอ้เชี่ยพอๆกันเลย
มึงนี้โอเวอร์คอลพวกมึงกินยาดอง
โอเวอร์เดือดจัดเลย
ไอ้แซมมึงเล่นก่อนนะ
เอาดีพี่ไม่ไหวนะเล่นก่อนอ่ะ
มึงลงเล่นก่อนเลย
ไม่เอา
มาแล้ว
ไม่ไหว
ยาวแล้วน้องโป๊
แต่ถ้า
พี่วิลลี่ว่าใครชนะ
ผมก็ไม่ลงเลย
กูให้โนโตอ่ะ
โนโตดิ
แซมลงไปโชย
บ้าเปล่าพี่
หนึ่งต่อสองแก๊งจะเป็นไง
เชี่ยเอาแล้วเอาแล้ว เอาว่าไปหนึ่ง หม่องโป๊ะเรียบร้อยโอเวอร์ลงหนึ่งยังไงจังหวะนี้สาไปสาไปหันลูกโดนฟาดเราสองทียังไม่ล้มอะแล้วนี้โอเวอร์ลงไปสองยังไงแล้วโนโตลุมอยู่แล้วมีการปั๊มแทงเกิดขึ้นแล้วแทงไปตู้แทงเราไปหนึ่งจังหวะนี้โอเวอร์โอเวอร์ลงสวนสวนโอเวอร์ลงสวนจะแทงออกมาจิมมี่แทงเพื่อนแล้วโนเข้ามาจับหลังและอนิเมะโนโตไปหนึ่งโนโตแล้วล้มแล้วมาเชเต้มาเชเต้ฟาดไปหนึ่งกดแล้วฟาดกดแล้วฟาดจะโดนลุมแทงโดนลุมแทงสี่หนึ่งไม่ไหวเอาโอเวอร์เอาไปก่อนตรงเนี้ย
แม่งเดือดจังหวะไม่ใช่มันนะพี่
โคตรเดือดเลยสัตว์
เลยเลย
เอาเลยเอาเลย
กูโดนกูโดนพี่บิลลี่หนักมากพี่บิลลี่หนักมากเพื่อนพี่บิลลี่มันหนักมาก
ตีตีตีอะไรตี
ซ้ำซ้ำพี่บิลลี่มันหนักมาก
มา
มันหนักมากมันหนักมาก
ช่วยกูด้วย
โอ้ชม กูจุกตั้งนานโดนเพื่อนแทง
ไอ้พี่บัง
โอ้
ก็
เอาไอ้นี่ไอ้นี่
นิวก็บัง
นึกว่าพี่เกียร์ไอ้สัตว์เอ้ย
หมดกันที่กูทำมาเมื่อกี้ โหคือแบบว่ากูล่อให้มันตีกันเองโคตรเยอะเลยอ่ะ
เอ้ยเหลือหนึ่งหรือเปล่าข้างบน
ผมเหลืออีกหมัดเดียวอ่ะนี่เพนด้วย
คนกำลังเกิดเลยอ่ะเมื่อกี้คือล่อให้มันตีกันโคตรเยอะมันตีลงกันเองสองสามคนนะเมื่อกี้มันลุมกูคนเดียวอ่ะ
ให้ให้ปั๊ม
แล้วแล้วมึงก็เข้ามาแทงกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบังบังหลังหลังหลังบังหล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 ัง เฮ้ยปั๊มกูได้ปะปั๊มกูได้ปะ อยากเล่นอยากเล่นเฮ้ย
เวงเวง
ไม่ต้องมันคนเดียวมันคนเดียวมันกระเพกแล้วเฮ้ยมึงเข้าไปเอามันก่อนเข้าไปเอามันก่อนมันเพกมันเพก
ยังอ่ะบังใกล้หมดหลอดยังอ่ะ ใกล้แล้วมั้งมันอยู่ไกล
คนกำลังจะเกิดโดนเครื่องกำเนิดซะงั้นกู เมื่อกี้
หมอครับช่วยผมหน่อย
โอเคครับ
ช่วยหมออุ้มหน่อยนะ
มาต่อ มาต่อมาต่อดีเนาะ หมอสองคนครับไหนไหนเด้อ
สามครับผม โอเคสตินครับ
ครับ
นี่หมออีกคนไหมเนี่ยถุงมือคุณถุงมือแบบเหมือนหมอจุง
มีมีครับมีมี ข้างหลัง
มีผู้หญิงไหมมีผู้หญิงไหมสายอุ้มผู้หญิงแล้วเราอะ
นี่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 
ไป หมดแล้วปะไม่มีแล้วเนาะ
ขอบคุณครับ
หมดละ ไป
เม้งคนกำลังจะเกิด
หรอเออหรอ
ครับ
สรุปใครไปอ่ะรอหรือชม
ทำไมต้องเป็นดูไว้ไว้ยืนสุด
ใครที่จะไปงัดอ่ะใครเอาคนละคนมาก่อนเอายิบมาคนก่อนใคร ใครจะไป
คนจะไปก็ต้องไปเหรอ
พี่ล้อกับพี่ชมอ่ะ
คนจะไปรังไว้ก็ไม่อยู่
จริงเหรอ ถ้าสมมติจะไปขึ้นรถ
ไปเลยเอาจงไปดิ
จุดเกรงใจเหรอไอ้โทนี่มึงทำอย่างนี้แล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอีกเดี๋ยวเราอีกเนี่ยไปไปไป